เออเราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย เฮ้ย ใครวะนะ ลูกเราเหรอเนี่ยฮะก็ โน้ตคืออะไรอ่ะ อ่าอะไรวะอ่านไม่ทันนะครับ The Survival นะครับผมหนังสือการเอาชีวิตรอดฮะ
Crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
เวละ เหมือนจะเกิด emergency ฮะ โอ้ holy shit
Flight attendants and cabin crew, please be
โอ้ my god เรากำลังจะตายฮะ ลาก่อนทุกคนเจอกันที่สวงสวรรค์ เออ ตาย หรือเปล่า เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะ เฮ้ย อย่า เอาลูกฉันไป เอาขึ้นมา อย่า เออ โอ้โหสมจริงฮะอุ้ยโอ้โหเห็นกางเกงในเลย <laughs> นะฮะ โย โยโยโยสวัสดีโอ้โห แขนมันแต่เลือดนะจะไปดูครับเอาเลยครับผมยินดีสู่เกม The Forest นี่ครับผมเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะครับผมที่มีชื่อเสียงเรียงนามมานานมากแล้วนะครับผมแล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับอาเกรขวานที่คุ้นหน้าคุ้นตากันทุกคนนะครับผมไปเดี๋ยวกินอาหารกันนะครับ มาสำรวจของอะถึงเวลาโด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 ไปให้หมดครับ เอ่อโดไปโอเคอาหารที่กินให้หมดเลย งำงำอร่อยนะครับ โอเคนี่คือน่าจะเป็นรายชื่อของไอ้นี่ใช่ไหม หรือเปล่าขอดูหน่อยสิเอามันดูยังไงวะ ดูยังไงเอ่ย อืมไม่ใช่ นั่นชื่ออันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาชุดนักบินมาใส่ ขอหรือหน่อยนะ หลกหนังได้ยังไง ได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้ว เรียบร้อย เชื่อเออ เลือดมันแยงตาเรียบร้อยแล้วได้ชุดแอร์โฮสเตสนะฮะผมถ้าใครยังไม่รู้วิธีเอานะก็คือตามนี้เลย โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันวันนี้รู้สึกว่าเราจะ spawn ที่ขอดูนะ ผมจำ map ได้นะ อ๋อเราอยู่ที่ทะเลวะเฮ้ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคไม่ยากเท่าไหร่ ก่อนอื่นต้องฟาร์มครับ เอาไว้นี่มา crafting table ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ craft อย่างนี้หรือเปล่าคนที่คลิกขวาครับเดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้ว ใช้หอกดีกว่าง่ายกว่าเยอะ เปิดกระเป๋าสิไม่เปิด เปิดเรียบร้อยเปิดออกมา ฝากไว้เกะกะ เปิดมาสิมีอะไรข้างในไหม ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ เอ้ยเอ้ยลงลงลงเราจะล่วงอะ ไปดีกว่าฮะเฮ้ยกวางน้อย ไม่โดนหรอก <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่น่าจะโดน ขว้างไปก็ไม่ได้โดนนะมันขว้างยากครับไอ้หอกเนี่ยโอ้ขว้างไม่ได้สักที โบะ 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 กระเป๋าใครมีกางเกงในหรือเปล่าไม่น่ามีหรอก <laughs> นะ ก็เปิดไปสีเหลืองน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย เออมันเยอะแยะไปหมดวะที่ขี้เกียจแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาคลื้ออีกทีก็ได้มั้ง เอาขวานตีดีกว่าน่าจะไวกว่าเออ ไอ้ของนี้ก็เปิดแบบนี้แหละ ไปดีกว่า นี่ครับป่ะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันดีกว่านะครับผมตอนนี้เราไม่มีแมปไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> ตัวเปล่าๆนี่หว่า ฆ่าคนป่ามาเราก็แค่สู้กับมันเราจะไม่กลัวอะไรนี่เดี๋ยวเราไปโชว์ ความสามารถในการเล่นที่ประมาณร้อยชั่วโมงของเรา ดูสิ เราไปทางไหนวะผมจำไม่ได้แล้ว จำได้ว่าน่าจะต้องเดินไปทางนี้หรือเปล่า อ๋อเชดผมเดินไปเจอกูบ้านคนป่า มันอยู่ติดๆกับตรงนู้นนะฮะ จำได้ว่าอู้หู มันมีไอ้พวกนี้นี่นะ ตรงนี้นี่โอ้ บั๊ก <laughs> เฮียเกิดอะไรขึ้นเออ เอากระป๋องมาเรามีเยอะแล้วนี่เอา flare ระเบิดมา ถ้ามีคนป่าแล้วใกล้ๆสู้ครับต้องมาดูเอ้ย ไอ้เหี้ย ตกใจ <laughs> ตกใจนะต้องมาดูเมื่อกี้ หันฟับเลย เฮ้ยมันตรงนี้จะมีผ้าเนี่ยเยอะเออขอหน่อยนะครับ ขอดูหน่อยนะครับเอาไม่เอา เฮ้ยอย่างทรมานเลยดูทีดูท่าโคตรเท่ <laughs> ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะ ไอ้พวกนี้ทำไมมันโดนท่าแปลกๆวะเนี่ย เฮ้ย electronic chip โอเคโอเคมา ตรงนี้รู้สึกว่าจำได้ว่ามันลงไปไม่ได้นะครับ ถ้าลงไปแล้วน่าจะตายโอ้ไส้เออเออ <laughs> ขึ้นไส้ปะดูดู ไปดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยไอ้พวกนี้ เก็บผ้าไปครับเว้ยเหี้ยเออมันคือเหี้ย <laughs> มันก็คือเหี้ยจริงๆกันแหละเอออย่างไรวะมันจะโดนหมวะไม่รู้อะลองดูนะฮะ ไม่ได้ไม่ใช่สิ เออน่าจะประมาณนี้น่าจะฟับ เออ ช่างมันเถอะมาดิ เฮ้ยไม่โดนอ้อไม่โดน จะไปไหนน้อง ขว้าง โอ้ไม่โดน <laughs> จะไปไหนนักล่าเหี้ยเออจะจะจ่อ โอ้ ปล่อยไปเหอะ <laughs> ปล่อยไปเหอะผมโยนนี่ไม่ได้หรอแล้วไม่ดู ไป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 ไม่เอาละไม่ล่าแล้ว ผมต้องทำเกาะไอตัวเหี้ยนี่ แต่ก่อนอื่นผมจะไปเอาคาตานะก่อนเนี่ย quest ของผมเนี่ยตอนเนี้ย เปิดกระเป๋าซิใครลืมกระเป๋าเอาไว้ที่นี่ เปิดดูอีกที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยผมไม่ได้ชุดครับไม่เอาฮะ ของวันนี้ผมไม่เอา จำได้ว่าโซนนี้มันจะอยู่แถว ไหนวะ ไม่รู้กันฮะ เหมือนจะมีสีทาตัวไปเฮ้ยนี่สีแดง สีแดงที่ มอนมันจะกลัว อะไรวะเนี่ยลูกใครวาดไว้เนี่ยน่าจะเป็นลูกเราเนี่ย จำได้ว่าเราต้องเดินไปทางนี้นี่หว่า
One minute later.
ชิบหายแล้วผมเดินมาที่ไหนวะเนี่ย ผมเดินผิดล็อกโอ้โห ไอ้เหี้ยยังไก่เลย ผมเดินมาผิดฮะโอ้โห ให้ตายเถอะเจ็บเชือกมาครับ แล้วผมต้องเดินใหม่ใช่ไหมเนี่ย ผมเดินมาผิดนะเดี๋ยวมาดู มี flare ให้ครับ เราเดินมาผิดเรามาถึงหมู่บ้านไหนก็ไม่รู้ ไอเห็นเมื่อกี้กินได้ เอ๊ะเฮียนี่หมู่บ้านไหนวะ <laughs> จะไม่ได้เลยแฮะอุ้ยยังไงตัวนึงนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม มันน่าจะกลัวเราหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะแค่แค่บวก ก็มาดิจะบวกเปล่าไม่บวกมันน่าไม่น่าจะบวกหรือเปล่าวะ มาดิมันมีสปาร์ต้าฮะแต่มาดูในมือน่ะเห็นไหมน่ะ โอเคมันเคารพเราครับ มึงจะลำทำไมมึงอย่าลำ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  เอาไปแดกไปโจะ เอาเฮียมันไม่ตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าละเฮ้ยอย่าละพลาดเออเกือบตายนี่ไงไม่หวันไส้เวน เกือบแห้ง <laughs> เกือบแห้งฮะมันไม่ตายครับนัดเดียวเมื่อกี้ ตายไปซะอีกเวน ขอลื้อมันก่อนนะ ขอแล่ชิ้นส่วนมันก่อน เอาไปกิน ตายซะไอ้ภาพไม่นี่มันบาดตาบาดใจท่านผู้ดูครับปิดตาไว้นะท่านผู้ดูมันแบบโอ้โหมันน่ากลัวมาก โอ้ย เชี่ยเห็นแล้วจะอ้วกวะท่านผู้ดู เห็นแล้วมันจะอ้วกเออนกเวน ขอให้โชคดี ที่มึงมาอยู่ใกล้แถวนี้ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันมากินศพเรื่อยๆนี่ไงอ๋อฟาร์มฟาร์มไอ้นี่ได้นี่หว่าเนี่ยฟาร์มขนได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โบเขาให้นี่นี่เนี่ยสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยฮะ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเพิ่งรู้เนี่ยไอ้เหี้ย มันคือเหี้ยแต่อันนี้น่าจะกินได้หรือเปล่า ได้ฮะแต่เราอย่าไปล้างตัวนะ เพราะว่าเราได้สีแดงมาแล้ว ก็กินไม่ได้ครับ นี่นี่เนี่ยมันฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะ ไปไปฝันใช่นกเวนเราต้อง เราต้องเก็บเร็วๆฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวขนนกจะไม่ได้นะ อ่าฮ่า เราเดินมาน่าจะใช่แล้วล่ะ ที่ที่เราจะมาเออใช่แล้วใช่แล้วตรงนี้แหละ ไอ้เราก็ไปเดินวนในป่าตั้งนานฮะ <laughs> เราก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะยังไม่ได้นะครับว่าที่ไหนคือที่ไหนกันบ้างนะ เฮ้ย ไหนวะ ไหนวะ ก็เอาดิวะก็มาดิ กลัวซะเมื่อไหร่เรา ไอ้ของมันวะต้องมาดูครับผมหาไม่เจอวะ <laughs> ไอ้อ๋อนั่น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 เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวไปเอาคาตานะก่อนค่อยมาว่ากันแล้วกัน <laughs> ไปดีกว่า ไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ไปเล่นคาตานะดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาปะวะตามมาปะวะไม่น่ามาหรอก ไปเลยกู อ๋อโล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 แลกแลก ลงถ้ำมันชอบแหลกอะ ไปเลยจู้อะไรที่อันตรายที่สุดนี่แหละในถ้ำนี่แหละน่ากลัวสุด มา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 มีอะไรอยู่ด้านล่างหรือเปล่านะไม่น่ามีหรอก หรือจะมีก็ไม่รู้นะ วะ มีกระดูกมีผ้ามาเหอะ ทำคาตานะ ปับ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  เก็บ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 รูปถ่ายเอ้ยหุ่นยนต์ มันจะเป็นตัวหรือเปล่าใช่ใช่ เก็บสิจะเก็บรูปภาพต่ออุ้ยไฟดับ เหมือนจะเป็นรูปภาพที่มันมีกำแพงปิดไว้นะครับแล้วก็มีไม้กางเขนนะฮะไม้นะ นั่นนี่คืออะไร เครื่องบิน บินผ่านอุ้ย มันจะมีบอสฮะ ใช่มันมีบอสในนี้มันมีบอสเราฆ่าได้นะลองปะ เดี๋ยวผมพาฆ่าดีกว่าเดี๋ยวจะ พาทุกคนไปฆ่ามันดีกว่าแต่ขอเอาอื่นไปขอเอาตาคาตานะก่อนแต่มันไม่มีรูทนะมันจะฆ่าได้ปะวะ ไม่แน่ใจวะ ไปดีกว่าไปดีกว่า ต้องไปฝั่งนี้ถ้าไปซ้ายไอ้ไปขวามันจะมีบอส หรือไปซ้าย โอ้ยมันมืดว่ะ ปึ๊บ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  มีใครอยู่ข้างในไหมไม่น่ามีหรอก สวัสดีชาวโลก สวัสดีทุกคน มีอะไรหรือเปล่า <laughs> ไหนวะนี่ไง โอ้โหเงินโอ้โห มันนี่มันนี่เก็บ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  เก็บหมดเลย โอ้โหตันหรอเฮ้ยมันเต็มหรอไม่น่าเต็มนี่ จำได้เงินมันเก็บได้แบบเยอะมากอะ เอายามาเอานี่มาเฮ้ย first aid เต็มปั๊มดีกว่า ไหนๆเลือดเราก็ลดอยู่แล้วแหละ ปั๊มมาเฮ้ยนาฬิกา แต่มันมันเยอะเกินแล้วแหละ อ่าอันนี้มา เอา molotov จุดไฟดีกว่า เออแต่ไม่ได้ทำอะไรหรอกจุดทำไมก็ไม่รู้นี่ไงคาตานะ เราได้มันแล้ว electronic chip electronic chip แล้วก็จำได้ว่ามันจะต้องมีเทปหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็เหรียญหนึ่งอัน จะได้ซุปเปอร์ระเบิดนี่ไงได้ละ แล้วก็เอาหัวเนี่ยมาใส่ได้แต่ผมไม่ได้ตัดหัวมา มันจะติดแดงไหมเนี่ยคำว่าตัดหัวเนี่ย ไม่น่าหรอกมั้งนะครับ อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันทำได้สองลูก ผมว่าน่าจะระเบิดมันน่าจะตายอยู่แล้วก็นี่หนึ่งอัน ขาดอะไรวะขาดเหรียญไม่ได้แล้ว ขาดอะไรวะ นาฬิกา นาฬิกาผมเก็บมาแล้วนี่ นี่ไง ได้ระเบิดสองลูกก็น่าจะได้อยู่ น่าจะเอามันอยู่อยู่ มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า เออ ที่เหลือน่าจะต้องไม่มีอะไรแล้วโอ้โห มันเกมสยองขวัญตุ้ยตุ้ย <laughs> ลิ้นพันมันเกมสยองขวัญนะฮะ เอ่อยากอะไรไหมไม่ยังยากหรอกไม่นี่น้ำมัน ถ้ำนี้มีน้ำมันเลย เร็วนะ เปิดกระเป๋า ไปเฮ้เฮ้เฮ้ เราได้มันแล้วของที่เราต้องการอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยกล่องนี้เพิ่งรู้ อ๋อมีแค่ผ้า ไม่มีอะไร นี่แหละนี่แหละไม่มีใครฆ่าเราได้แล้วโอ้ยมืด มีโซดามันเยอะมากแต่เราไม่ต้องการแล้ว เปิด ดูซิมีอะไรข้างในหรือเปล่า โอ้ยผมจะแตกโอ้ย มีไฟฉายมีนี่ให้นะครับไป เราจะใช้ไฟฉายทีไหนวะ อ๋อ เออเฮ้อนี่แหละไอเราก็ตาถั่วฮะมองไม่เห็น ไปกันดีกว่าออกกันดีกว่า แต่มันไม่มีเกาะนะฮะแต่มันจะสู้ได้ป่าวะไม่รู้อะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอค้า molotov เยอะๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ไหว ถ้าสู้จริงๆมันต้องใช้ molotov ครับ ไป โอ้ยทำไมมันมืดวะทำไมไฟแช็กอยู่ไม่ติดวะ เออ มันต้องไปสู้กับมันอยากได้เกาะอยู่นะฮะแต่แบบ มันจะไหวหรือเปล่าวะเพราะมันมีลูกสมุนสองตัวนะครับ ถ้าทำบั๊กได้น่าจะข้ามได้ เอาละทุกคนเราต้องเบาเสียงเลยนะฮะเราต้องเงียบๆครับผมอย่าให้มันได้ยินนะฮะ เงียบๆไว้นะทุกคน อย่าเพิ่งปล่อยเสียงมานะฮะ มันจะฆ่าเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแอบดูนะนั่นเห็นไหมลูกน้องเห็นไหมนั่นนั่นนั่นสูงเข้าไปนะครับทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะ มันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกแต่มันไม่มีเกาะไม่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 ค่อยไหวเท่าไหร่ ต้องสองคนน่าจะไหวอยู่ ไปดีกว่า ไปดีกว่าขึ้นดีกว่าไปหาเล่นกับไอ้ คนป่าข้างบนดีกว่าน่าจะมันกว่าโอ้ สีผมจะหายไหมเนี่ยไม่น่าหายหรอก ไปขึ้นข้างบนกัน มืดแล้วมั้งนะ โอ้โลกภายนอกโอ้โหยัดขี้รอเป็นหมู่บ้านเลย มาดิ ถ้าจะเอาก็ว่ามานะครับน้องๆมาโจะชุดเดียวเที่ยวสวรรค์ มันลำดีละตัวหนึ่งมันลำละ ชุดเดียวเอ้ยมันไม่เอาอ่ะโอ้โหมันมาดิ ท่านบอกว่าได้จะได้กระดูกตัวเดียวอ่ะเฮ้ยมันมามามา มา จะเอาก็ว่ามาชุดเดียวเที่ยวสวรรค์ นี่เพลงดาบ โบ ตายจ้ะโบ <laughs> ใครบอกพวกมาหาคร่าข้าคือนักล่าคนปราชญ์นะจ๊ะ ไม่รู้เหรอถ้าใคร <laughs> ถ้าได้คาตานะแล้วก็ก็ผมจะคือเทพเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เอาละ ถึงเวลาประชุมเพลิงมาแล้วผมจะเอากระดูก เฮ้ยนกอ๋อโอเคไม่มีอะไรเอากดผิดยังไงวะลืมแล้ว เออเอานี้แล้วกันง่ายดิใช้นี้แล้วกัน ใช้จำไฟนี้แล้วกันง่ายดิ บาปไป แล้วเราก็เอาบางส่วนมันดีกว่า โบโอ้โห ภาพบาดตาฮะท่านผู้ดูปิดตาไว้นะฮะเด็กๆหนูๆ ไปหรือครับ <laughs> เออ อันนี้ก็ใส่ไฟเข้าไป ส่วนนี้ไม่เอา ส่วนนี้ก็เต็มแล้วนี่แน่เดี๋ยวผมเอาแค่หัวแล้วกันเอาไปทำซุปเปอร์ระเบิด เอ้าทำไมไม่โดดแล้ว เอ้าแขนขาดอีก <laughs> เออ ไม่ได้ฮะมันต้องครับก่อน ซุปเปอร์ระเบิดนี่ซุปเปอร์ระเบิดโคตรแรงออกมาเลย head bomb ระเบิด head bomb อ๋อให้มันทำได้แค่ทีละลูกเหรอมันเกลียนอุ้ย อีกาบ๊ายบาย <laughs> เอาโอเคใส่เข้าไปบร ไอ้ตรงนี้มันใส่ได้ปะวะนี่นี่นี่เอาไปเอาไปเผาอีก น่าจะได้แหละ เดี๋ยวรอดูกันนะ โอเคที่เหลือก็แค่รอกระดูกฮะเดี๋ยวผมจะรอเอาคาบของแล้ว นี่แล้วป่ะอ่าเราได้ลูกธนูแล้ว ได้ธนูกับลูกธนูหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้หนึ่งโอเค ลูกธนูประมาณสิบลูกโอเคได้เยอะ อันนี้เอาไปไว้ที่เลขสาม โอเคแล้วก็อันนี้เอาไว้ที่เลขสี่เอาไว้อาวุธให้หมดเลยเดี๋ยวพวกนี้เราเปิดปั๊มเอานะครับไม่ได้สู้กับบอสหรอก โอ้โหเอ้ยเฮ้ยแขนสุกแล้วเหรอโอ้ยโดนไฟ ไฟมันแรงคนไฟแรง กูตายกูตาย <laughs> ตายเงียบๆโอ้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 ไม่ตายหรอก กินได้ปะน่าจะได้แล้วมั้ง ลองดู อือหือแขนอันอร่อยไม่ใช่ อือหือ แขนมันโอ้ยทำไมมันเกะกะวะ อ่ะย่างไปอีกสักแขนหนึ่ง เผื่อไม่อิ่ม เอาเป็นเกาะเหมือนเดิมครับ น่าจะได้เกาะสักสองตัวอยู่ โอเค ใส่ใส่เข้าไปได้เกาะสามตัวโอเคแล้ว ถือโอเคแล้วเนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็ยากไว้ ผมจะทำอะไรต่อวะเนี่ยน่าจะต้องทำที่ save เพราะตอนนี้เรา save ไม่ได้นี่ เราต้องทำที่ save โอ้โหขาดไม้สิบสี่ ทำที่ save เล็กก็น่าจะได้อยู่ โบะเข้าไป ตรงนี้ถ้างั้นต้องไปหาไม้ในป่ามาทำ โอ้โหขาดไม้อย่างเยอะเลยมาดู เดี๋ยวเราต้องทำที่ save ก่อนที่เราจะไปกันวันนี้ ไปตัดไม้แป๊บ ต้องเข้าไปในป่าแล้วนี่ ไม่ได้กลัวแล้ว หมู่บ้านดีกว่า เฮ้ยแต่มันตัวเหี้ยนี่นั่นน่ะเห็นเปล่า มันน่าจะไล่โอ้โหเรียบร้อยดี <laughs> เรียบร้อยเอ้ยนี่มันสมุนไพรแถวนี้เขตสมุนไพรเหรอทำไมค่อนข้างเยอะเลยวะ มีโมโลทอฟให้ด้วย โอ้ยเกะกะเว้ย เก็บเก็บมา เก็บเก็บมาเถอะ ไม่มีพอไม่มีสักตัวเลยไปไหนหมดวะ คนป่าน่าจะฆ่าล้างบานหมดแล้วมั้งเนี่ยเรา เก็บมาครับ ไหนวะ ออกเจอแล้วอุ้ยตัวผู้หญิงนี่หว่า ทำไมไม่ใส่ยกทรง มันยานหมดแล้วโอ้โหมันไม่มาเอากับเราวะโถ่เอ้ย ไม่ขี้เกียจสู้ด้วย มาดิน้อง มาสู้กันข้างนอกดีกว่า โอ้ยเฮียหัวจะแตก <laughs> ไอ้เหี้ยหัวจะแตกไม่ไหนวะ ซ้ายขวามาดิ เดี๋ยวรอออกมาฮะ มาดิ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  มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเวน มาดิ <laughs> มาอุ้มกลับไปด้วย <laughs> เกรู้ใช่ไหมว่าเกจะโดนอะไร ทิ้งมันลงไปนี่แหละเพื่อความอ้าว นี่ <laughs> เพื่อความสะใจ <laughs> พอแล้วมั้งเนี่ยน่าจะได้แล้วแหละไปเถอะลงไปดีกว่า ลงเขาลงเขาแต่อย่าไปโดนน้ำมาแล้วกัน เพราะเดี๋ยวสีออก <laughs> เดี๋ยวสีลอกฮะ ไหนวะผมทิ้งมันลงมาที่นี่มันอยู่ตรงไหนวะ เอาหายเฮ้ย เฮ้ย อาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้นะ <laughs> ไป เอาใส่กลับเข้าไปเรียบร้อยได้บ้านแล้วหลังแรกครับ save ก่อน โอ้โห save เต็มไปหมดฮะ โอเคฮะสำหรับเกม The Forest เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเกมนี้ผมขอปิดในบรรยากาศที่แบบสวยงดงดงามนะครับผมไปไว้เจอกันนะครับผมต้องเสียงวันนี้แปลกๆหน่อยก็คือผมป่วยนะฮะอาจจะ อัดได้น้อยหน่อยนะครับผมก็ทำใจนะครับนิดนึงครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ